นุ ท่าพระจันทร์รับเช่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคและเกจิอาจารย์ที่วงการนิยม ติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และ เฟซบุ๊ก ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุท่าพระจันทร์ วันนี้จะพามาดูแหนบเสียบกระเป๋ารุ่นสร้างหอระฆัง หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นปั๊มครั้งที่หนึ่งนะครับ ปั๊มครั้งที่หนึ่งด้านข้างจะบางนะครับ ด้านข้างจะบางไม่หนานะครับ บางทั้งสององค์เลยนะครับจะมีขนาดบางกว่าปกตินะครับ และจะไม่มีเส้นแตกที่ตานะครับ เส้นแตกที่ตาข้างซ้ายมือเรานะครับ ขวามือหลวงพ่อนะครับ จะไม่มีเส้นแตกนะครับ อันนี้จะเป็นปั๊มครั้งที่หนึ่งนะครับ ด้านข้างจะเป็นแบบบางนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันใกล้ๆนะครับ หยิบหลวงพ่อขึ้นมานะครับ ดูที่ตาด้านนี้นะครับ มีรอยแตก สองเส้นนะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ เส้นหน้าผากจะคมชัดนะครับ ปั๊มครั้งที่หนึ่ง แล้วตรงหน้าผากตรงนี้จะเป็นหลุมลึกครับ ด้านข้างจะบาง มีเส้นด้านซุ้มระฆังนี้นะครับ คมๆเลยนะครับ นี่ครับ เรามีเส้นข้างศีรษะนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะครับ นะครับ เส้นข้างศีรษะบางๆนะครับ และนี่เส้นแตกที่ตา ข้างนี้ก็มีนะครับ ข้างนี้จะเป็นเส้นแตก ด้านล่างนี้จะเป็นติ่งเล็กๆนะครับ ปั๊มข้างแรกจะมีติ่งข้างเดียวครับ ข้างที่สองจะมีสองติ่งแหลมๆนะครับ และเส้นแตกตรงนี้จะไม่มีนะครับ ไม่คมชัดนะครับ นี่ครับ เส้นสร้างข้างซุ้มระฆังนะครับ เส้น จะมีเส้นอยู่นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีเส้นครับ ให้ดูเส้นข้างหูหลวงพ่อนะครับ คมๆนะครับ เป็นเส้นคมๆ นี่นะครับ เป็นเส้นคู่นะครับ พระมีขนาดเล็กมากนะครับ ตรงนี้จะมีติ่งนะครับ นี่ครับ เส้นแตกตรงตา ถ้าเอียงด้านข้างจะเห็นชัดนะครับ นี่ครับ จะแตกปลายคู่นะครับ นี่ครับ บริเวณดวงตาทั้งสองข้าง แตกที่หัวตานะครับ จุดตำหนิด้านใต้ฐานก็มีนะครับ ด้านใต้ระฆังนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จุดด้านใต้ระฆัง จะเป็นเส้นอยู่นะครับ เดี๋ยวดูอีกองค์นะครับ นี่ครับเส้นที่ข้างศีรษะนะครับคมๆครับเล็กๆ เส้นหน้าผากคมชัดนะครับ ตรงนี้ไม่มีรอยแตกนูนขึ้นมานะครับ ปลายหางตา แตกเป็นเส้นคู่นะครับ สองข้างนะครับ ยังดูอย่างนี้จะชัดกว่านะครับ จะเป็นเส้นแตก นี่ครับสองข้าง นี่ครับเส้นแตก นี่ดูครับเส้นข้างซุ้มระฆัง คมๆนะครับคมๆเล็กๆ เส้นขอบข้างบนคมๆเล็กๆนะครับ ตามหัวตัวหนังสือนี่ก็จะเป็นหลุมนะครับ เป็นหลุมอยู่ นี่ครับเป็นหลุม ดูเส้นข้างหูนะครับ นี่ครับเส้นคู่ แต่ดูดีๆจะมีเส้นเล็กๆอีกเยอะเลยนะครับ นะครับเป็นคู่ข้างหูนะครับ นี่เส้นบนคอระฆังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างใต้ระฆังนะครับ นี่นะครับ จะมีตำหนิให้ดูอยู่นะครับ เส้นจะคมๆเล็กๆนะครับ นี่ครับจะมีติ่งอยู่ ติ่งคมๆนะครับ มันก็จะมีเส้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีติ่งคมๆนะครับ แล้วปั๊มครั้งที่หนึ่งนี่เขาจะบางนะครับ เดี๋ยวดูหลังนะครับ นี่ด้านหลังองค์ที่หนึ่งนะครับ จะมีเส้นคู่นะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีเส้นคู่นะครับ ด้านข้างนี้จะเป็นปีกนะครับ มีเม็ดตรงนี้นะครับ ด้านนี้ตรงนี้ถ้าดูดีๆจะมีเส้นบางๆอยู่นะครับ นี่ครับจะเป็นเส้นบางๆครับ และขอบที่จะมีปีกนะครับ นะครับมีปีก แล้วแหนบนะครับ แหนบก็จะเป็นตัวตัดเหมือนกันนะครับ ตัดก็จะไม่คมนะครับ ขาดครึ่งมีดนะครับ เป็นเหมือนกันทุกองค์ครับ แล้วเดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ อันนี้พระจะเงาดูยากหน่อยนะครับ นี่ครับเส้นคู่ มีเส้นคู่อยู่ตรงนี้ แล้วจะมีข้างบนด้วย พระเงาจะดูค่อนข้างยากนะครับ นี่ครับ มีเส้น ด้านหลังนะครับ และนี่มีเม็ดครับ จะมีเม็ดอยู่ นี่ครับ เม็ดตรงนี้ครับ ขอบมีปีกนะครับ เดี๋ยวดูอีกฝั่งนะครับ นี่เป็นเส้นบางๆนะครับ แล้วดูแหนบนะครับ นะครับ แหนบเขาจะเป็นตัวตัด ขาดครึ่งนะครับ นี่ครับ ตัดครึ่งมีดนะครับ แล้วเขาจะไม่แต่งตะไบเยอะนะครับ นี่ครับ ตัวตัด ขาดครึ่งมีดนะครับ ตัวแหนบ เดี๋ยวเราจะมาดูจุดตายตัวตัดนะครับ ของทั้งสององค์นะครับ นี่ครับ เทียบองค์ต่อองค์เลยครับ นี่แหนบเขาจะไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่จุดเชื่อมครับ จะดูตัวตัดครับ นี่ครับ สังเกตเส้นนี้นะครับ อันนี้โลหะ มีทั้งตัดเต็มตัดไม่เต็มนะครับ แล้วแต่น้ำหนักการตัดนะครับ อันนี้มีเส้นคู่นะครับ นี่ครับเป็นคู่ นี่ก็อันนี้ก็มีนะครับ เส้นคู่ นี่ครับก็จะมีร่อง อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีร่องเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตัวตัดก็จะตรงกันครับ นี่ร่องลึกนะครับ ร่องลึกๆ อันนี้ก็มีนะครับ ร่องลึกแต่นี้ตัดแค่ครึ่งมีดครับ เลยทำให้มองไม่ชัดครับ นี่ครับร่องลึก อันนี้ก็มีนะครับ ร่องลึกๆ นี่ก็ร่องลึกๆนะครับ อันนี้จุดตายเลยนะครับ เจอแล้วจ่ายตังค์จบได้เลยครับ มีรับเช่านะครับ นี่ครับ จะเป็นเหมือนเนินขึ้นมานะครับ ตรงนี้ นูนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเนินขึ้นมาครับ เป็นเนินขึ้นมานะครับ นี่ครับ จะมีร่องคมๆอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มีนะครับ นี่นะครับ เป็นร่องคมๆนะครับ นอกนั้นตามตำแหน่งจะดูยากนะครับ เพราะตัวตัดขาดครึ่งกับตัวตัดเต็มมันจะไม่เท่ากันครับ แต่ขนาดเท่ากันนะครับ ความบาง ความบางนี่เท่ากันเลยครับ นี่ครับ จุดจ่ายตังค์นะครับ นี่หน้าด้านหน้าหลวงพ่อนะครับ หันมาด้านนี้ เจอร่องนะครับ จ่ายตังค์ได้เลยครับ มีเนิน มีร่อง นี่มีเนินทั้งสององค์เลยนะครับ เจองี้จบจ่ายได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมช่องนุท่าพระจันทร์นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ท่านใดที่มีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคสามารถส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็น ยู หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง หรือทาง Facebook นุท่าพระจันทร์ เอ็น ยู space T H A P R A C H A N หรือท่านใดสะดวกสามารถเข้ามาได้ที่ร้านพันทิพย์งามวงวาน ชั้น สาม โซน บี ทุกวันอังคารและวันศุกร์ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านฝากกดติดตามกดไลค์ทางช่องนุท่าพระจันทร์เพื่อดูพระก่อนใครด้วยนะครับ